ที่สุดในรุ่นนี้หนึ่งคันนะครับ คันนี้มี ยี่สิบ คันในบ้านเราเท่านั้นนะครับ Bmw S หนึ่งพัน R HP Line Full Carbon นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด วิ่ง หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น รถใหม่ล้านสองนะครับ ของแต่งคันนี้ หกแสน กว่าบาท ใครได้ไปครบจบ โคตรหล่อ มาดูของแต่งชิ้นแรกนะครับ ท่อ Aero ไทเทเนียม มาพร้อมคอท่อ Akrapovic ท่อ full นะครับ ตรงนี้ full นะ สีม่วงสวยงาม ล้อหน้าหลังเป็น pure คาร์บอนนะครับ Rotobox รัดด้วยยาง Diablo Corsa ของ Pirelli นะครับ ไฟเลี้ยวหลังแต่งในตัวมีครบจบเลยครับ แล้วก็คาร์บอนทั้งคันเนี่ยเป็นของ Limburger สวยงามมากนะครับ ครอบเฟรมคาร์บอนอัลฟา ไล่ด้วยน็อตโปรโบทั้งคัน อ่ามาดูอันนี้นิดนึงครับ ชุดเกียร์โยง เอช พี นะครับ แล้วก็กันแคลงเครื่อง จี บี Lansing กันล้มกลาง Evotech กันลมหน้า Evotech ปั๊มล่าง Brembo เอ็ม โฟร์ นะครับ แล้วก็กาดหม้อน้ำ Evotech ใสๆใหม่ๆกิ๊บๆชิวหน้า Magic นะครับอุดกระจก อาร์ อาร์ อ่ามาดูด้านนี้นิดนึงนะครับ คันนี้มีกระสบัด Öhlins มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าถมกันมาอีกนิดนึงนะครับ ปั๊มเบรก Brembo Rossi หมุดทองยอดนิยมเลยนะครับ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว การเบรกการคลัตช์ เอช พี นะครับ การแฮนด์ Lightech มีมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้อีกนิดหนึ่งนะครับ คลิปๆเหมือนกัน ปั๊มคลัตช์บน Keyless เอช พี นะครับ กันล้มกลางเหมือนเดิมฝั่งนู้นใส่สายคลิปเกียร์โยง เอช พี มีมาให้เรียบร้อยแล้ว คาร์บอน อยากให้ดูงานคาร์บอนนะครับ คาร์บอนทุกจุดสวยมาก อ่าเราไปดูถังนิดนึง ถังแต่ง Evotech เหมือนกันนะครับ ความ pure คาร์บอนสวยงามคาร์บอนทั้งคัน ดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ เลขไมล์หนึ่งหมื่นแปดพันกิโลเท่านั้น เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ โอเค ราคารวมของแต่ง หกแสนกว่าบาท วันนี้เราเปิดเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครกำลังหา เอส พัน สไตล์แบบนี้แต่งครบจบเก็บได้เลยนะครับ ติดต่อมาเดินด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ